อาทิตย์ที่แล้วติดสำเนียงภาษาอังกฤษมานะคะคุยกับฝรั่ง เออ เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะคะ เห็นไหมขำแล้วหนึ่งเห็นไหมคุณแม่หนูช่วยอ่าขำแล้วหนึ่งแมทเห็นไหมคุณแม่อ่าแค่นี้หนูทำให้หลายๆคนแบบยิ้มได้หรือว่า เออมันไส้ได้อ่ะอันนี้ก็ happy แล้วอ่าดิฉันสามารถทำให้ คนดูมันไส้ได้นะดิฉันก็ happy แล้วจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะแนวทางที่เจ๊ฟองเบียร์ได้บอกไปก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ๊ย เก้าหกทำไมต้องอุ๊ยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยเก้าอะไรนะอุ๊ย อุ๊ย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 ไม่ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่เนาะเออคนละคนคนละเพลง อ่า อ่าในเรื่องของแนวทางนะคะอยากให้ทุกคนดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคถ้าเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ได้นำได้บอกไป นะคะชอบอ่าก็สามารถไปซื้อได้นะคะเอาไปอ่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อ่า ย้ำนะคะว่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เออ บนล่างกลับเรียบร้อยมีด้วยเหรอ มีมันเป็นรูปแบบใหม่เธออย่าเถียงฉันสิ อ่ะโอเคค่ะ อ่าสำหรับท่านใดที่ อ่า อยากจะมีช่องทางนะคะช่องทางในการติด อ่าติดตามในเรื่องของแนวทางก็สามารถ add ไลน์ลิงก์ไลน์ที่ทางเพจได้ปักหมุดไว้ได้นะคะอันนี้ก็เอาไว้อ่า add ไลน์แล้วก็เอาไว้ติดตามผลงานเอาไว้ติดตามข่าวสารในเรื่องของเลขมงคลประจำวันนู่นนี่นั่นนะคะเราก็จะส่งอ่าให้กันตลอดตลอดนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นท่านค่ะอุ้ยไม่ใช่หนึ่งแสนใช่ไหม อ๋อหนึ่งหมื่นถูกแล้วนะคะฝันไปหรือเปล่าอีเจไม่มีหรอก อ่าขำๆเนาะคุณแม่ ผิดพลาดประการใดตรงไหนกราบขออภัยด้วยนะคะ เก้าหนึ่งหกหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูถามธูปให้ค่ะแม่สักครู่นะคะเออเดี๋ยวเรารอลุ้นไปพร้อมกันค่ะ นะคะธูปที่เราใช้ในการจุดนะคะ อ่าเป็นธูปมหารวยแปดแปดแปดนะคะ อ่าตัวนี้คือหนูกล้าพูดได้เลยว่าเจ๊ฟองเบียร์กล้าพูดได้เลยว่าธูป ชื่อนี้แล้วก็ ในลักษณะธูปแบบนี้นะคะคือตัวใหม่จะอันนี้อันนี้คือแบบใหม่นะจะไม่เหมือนแบบเก่านะคะ หนูทำเป็นคนแรก นะคะ เลยนะ ถ้านับดูแล้วปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วนะคะในเรื่องของธูปที่เราเปิดให้หลายๆท่านบูชามาแล้วก็ธูปของเราทำพิธีปลุกเสกนะคะผ่านพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะการทำพิธียาวนานถึงเจ็ดชั่วโมงนะคะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะเออแต่มันเวอร์ไปแล้วเนาะเราก็ต้องว่าตามนั้นนะคะ อ่า แล้วก็การทำพิธีเราใช้ ในรูปแบบของเทวาภิเษกนะคะในการทำในรูปแบบของพราหมณ์นะคะซึ่งพราหมณ์ อ่าดิฉัน เอามาเลยนะคะอัญเชิญเรียนเชิญเข้ามาเลยมาทำพิธีให้จากประเทศอินเดียอินเดียใต้ทางนี้อ่าอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เออบางคนก็จะหาว่าดิฉันตลกตลกตลกพูดจริงพูดเล่นวะเอออันไหนจริงก็ก็บอกว่าจริงอันไหนล้อเล่นก็ล้อเล่นแต่อันนี้เรื่องจริง นะคะ เออ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่ง หมื่นสองพันท่านนะคุณแม่สวัสดีค่ะ แนวทางนะคุณแม่ ใครที่แชร์แล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะคะใครแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะนะคะใครแชร์แล้วก็พรุ่งนี้ก็เตรียมรับเตรียมตัวรับรับตังค์ได้เลยนะคะ อ่าถูกหวยแน่นอนค่ะ นะคะเดี๋ยววันไลฟ์เสร็จ ก็ว่าจะไปสวดมนต์ นะคะ อะไรอ่ะ มีคนมาอะไรเนี่ย ตอนนี้ Facebook ชื่อพิชยะอะไรเนี่ยตอนนี้ยกให้เจ๊ทิพย์เลยเรียกเข้ามาหลายงวดแล้ว อ๋อเน้นๆให้เลยค่ะกดติดตามเลยค่ะ แอด หนูถ้าคนแม่นเดี๋ยวเขาตามไปเองลูกไม่ต้องมาหาแต่ว่าโปรโมทหน้า เออหน้าไลฟ์สดดิฉันนะคะคนแม่นอ่ะดิฉันไม่เคยไปแบบว่า กว่าฉันจะมีในวันนี้ได้ดิฉันไม่เคยไป ไปแบบว่า หากินบนเฟซใครหรือว่า ไอ้นี่เลยนะไม่ไม่เคยไปแบบว่าไอ้นี่ใครเลยนะ เออถ้าคนถ้าถ้าคิดว่าคุณแม่นจริงอ่ะ คุณอยู่เฉยๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปหาคุณเองแหละ เนาะไม่ต้องมาโปรโมทหน้าเพจเขาหรอกเนาะ ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักค่ะน้ำทุ่งน้ำทิพย์ไหนดิฉันรู้จักแค่ว่า เออรู้จักแต่ตัวเองค่ะนะคะวันวันหนึ่งพยายามดึงตัวเองให้ได้แค่นั้นพอ นะ เออหนูจะมามาไม่เอาสิลูกนะไม่น่ารักเลยมิจฉาชีพนะคะอันนี้อย่าอย่าไปเชื่อนะ อืม เออสวัสดีค่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นสี่พันท่านนะคะสวัสดีค่ะ โอโอเคนะชัดชัดคือชัดตรงกันหมดนะคะคุณแม่ เดี๋ยวอ่าเจ๊ฟองเบียร์ขออนุญาตนะคะ ได้เล่ากับเจ๊บ่อยเอาต้องต้องบอกก่อนว่า เริ่มปีปีอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมานี้อุ้ย อุ้ย ตกใจเล่นใหญ่อะไรเนี่ยฮะตกอกตกใจหมดวันครูค่ะไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ค่ะวันครูหรือวันอะไรจริงๆเออแต่คือวันของนักเรียนก็คือต้องไปโรงเรียนทุกวันนะคะ คุณแม่แล้วคือความความที่แบบว่าเฮ้ยแล้วเมื่อแล้วเมื่อวานอ่ะเราอ่ะลงแนวทางให้นะ ดิฉันลงแนวทางให้เมื่อคืนคือหกหนึ่งนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาจุดธูปได้หกหนึ่งอีกอ่ะเอาเอาสิ เวอร์วังเข้าไปอีก สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อ่ะโอเคนะคุณแม่ ชัดนะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อันมากเลยค่ะเลขนี้นะคะ จริงๆแล้วว่าหลายๆคนบอกว่า เอ่อ อ่ะพูดพูดง่ายคือแบบ ถ้าดังๆหน่อยหรือว่าอาจจะมีชื่อมีเสียงหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะๆเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยเอ่อให้เลขอะไรมาเจ้าก็อั้นหมดซื้อไม่ได้นะคะจริงๆแล้วอะในเรื่องของไอ้ตัวอั้นตัวอะไรเนี้ยเราก็พูดกันมาตั้งนานแล้วเนาะเอ่อไอ้อั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับคนให้นะมันเกี่ยวกับเจ้านะคะ เออถูกต้องนะเราต้องไปวีนเจ้าเพราะว่าช่วงนั้นนะฉันจำได้เลยช่วงที่ฉันแบบว่า ปังปุริปุริเยปุริโกะอะไรนั่นแหละ โอ้โหดิฉันให้เลขอะไรไม่ได้เลยค่ะ แม้เออแม้กระทั่งศูนย์ศูนย์เขาก็ยังเอาของดิฉันไปอั้นนะคะ คือดิฉันให้อะไรไม่ได้เลยเจ้าเอาไปอั้นหมดแล้วคนก็มาลุมด่าเจ๊ฟองเบียร์ตอนนั้นหู ยอมรับเลยว่าก็ก็โอ้โห ก็พอตัวเหรอเฮ้ยเออประมาณนั้นนะคุณแม่ เออแล้วคือ คนมาลุมด่าอีเจ๊ฟองเบียร์ใหญ่เลยโอ้โหเลขอัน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 โอ้มาให้ทำไมอันโอ้ยโอ้ย แล้วคือคือหนูไม่ได้เป็นคนไปอั้นเขาไปอั้นเองค่ะเราต้องไปด่าใครคะเราต้องไปด่าใคร เออ ถามว่าหนูเครียดไหมเครียด เราก็ตัวเองก็ยังซื้อไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เครียดเหมือนกันนะเฮ้ย จะต้องมาโดนด่าอีกจริงๆแล้ว เราเออใช่เราต้องบอกว่าเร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 าวีนผิดคนอันนี้เราหนูหนูไม่ได้ว่าใครนะตอนเนี้ยเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้ว่าใครนะคุณแม่อ่าเราพูดได้ฟังว่าอ่า ในตอนนั้นนะคะก็คือผ่านมาแล้วน่าจะสองปีแล้วตอนนั้นโอ้โหปีสองปีมาเนี้ยแหละ นะฮะเจ๊ฟองเบียร์โดนด่าโดนเฮียกูให้แล้วก็ไม่ได้ให้แล้วก็โดนด่าหมดเลยเออคนก็ไปซื้อไม่ได้อีเจ๊ฟองเบียร์โดนด่าแย่ นะฮะคนก็มาลุมด่าให้ให้ทำโอ้โห นะฮะล่าสุดก็คือฟักอวัยวะเพศให้กันแล้วหนึ่งนะฮะดิฉันโดนอย่างนั้นจริงๆนะแล้วคือเฮ้ยคุณ